สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมที่มีชื่อว่า
สวัสดีครับ
PUBG Battle Girl นะครับวันนี้ผมบูครับกับพี่อาร์ตคีรอสเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการสวัสดีพี่อาร์ตครับ
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่กับการแข่งขัน PCS 5 APAC นะครับและช่วงเบรกแบบนี้เราจะมีกิจกรรมที่มีชื่อว่า
ใช่
PUBG Battle Girl ครับ
ถูกต้อง
เราสาวสวยมากความสามารถมาพูดคุยกับเราและทำกิจกรรมร่วมกับเรา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เป็น emote ในเกม PUBG คือท่าเต้นต่างๆเราสาวสวยมาเต้นกัน
อ่า
และมีการให้คะแนนกันด้วย
ถูกต้อง
และรวมอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือกิจกรรมเสน่ห์ปลายจวักนั่นก็คือ
การเต้นนี่แหละฮะ
เฮ้ย ทำอาหาร
แม่ผมพูดแค่การเต้นอย่างเดียวเลยชั่วโมงนี้ ทำอาหารนะ
เราจะมีเอาสาวสวยเนี่ยมาทำอาหารกันด้วยนะครับเราต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเรา4คนแซ่บมากๆเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีใครกันบ้างครับ
ครับ
อาร์ตเป็นคนเลือกทุกคน สวัสดีทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยจ้ะลูกจ๋าลูกจ๋าลูกคนแรกเลยจ้ะลูก
เออ เดี๋ยวฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลย
ครับผม
นะคะสวัสดีค่ะฟ้านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชิมายค่ะ
สวัสดีค่ะดีดีค่ะ สวัสดีค่ะดาด้าค่ะ
น่ารักสดใสเหลือเกิน
สดใสจริงๆเลยนะฮะตรงนี้
นะไม่น่ามาอยู่กูการเลย ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกเราอยู่กิจกรรมแรกนะครับนั่นคือกิจกรรมที่เรียกว่า emote ในเกม PUBG
ใช่ใช่
PUBG เนี่ยมันมีเรื่องของการเต้นในเกมด้วย
อ่า
ปกติแล้วดาด้ากับดีดี้เต้นอยู่แล้วไหมเป็นคนเต้นอยู่แล้วด้วยปะ
มา
ไม่เต้นเลย
อ้าว
ดีแล้วลูกวันนี้เราได้เต้นวันแรกนะครับผม
แล้วน้องใหม่อะฮะ
ค่ะก็ชอบเต้นอยู่แล้วค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นอาชีพเป็นอาชีพ
นิดหน่อยไม่ไม่ไม่
มีตัวอย่างไหม
<laughs> เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
มีไหม ไม่มีเดี๋ยวมีโอเคเดี๋ยวมีนะ
น้องฟ้านะครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
มันเต้นสนุกสนุกอย่างนี้มากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่
ปกติเรา
แต่
า
เล่นแต่สเก็ตไง
ชอบนะแต่ชอบ
เราเล่นแต่สเก็ตไง
ชอบชอบแต่ไม่ค่อยได้เต้น
ประมาณนั้น
ไปหาสเก็ตมากกว่า
ใช่ประมาณนั้นนะครับเอาละครับต้องบอกวันนี้เนี่ยในการเต้นของเรานะครับเรามีกรรมการพิเศษของเราด้วยกรรมการพิเศษเนี่ยเชิญมา2ท่านนะคนหนึ่งแก่แก่คนหนึ่งเด็กเด็กนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกรรมการพิเศษของเรากันเลยครับ
<laughs> ครับ ไปครับ ครับผม
ชมครับสวัสดีครับสวัสดีคุณเจคอบสวัสดีพี่บาสลุงไอ้แก่
สวัสดี
สวัสดีครับ
นะครับผม
กรรมการกรรมการ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยฮะท่านผู้ชมฮะคุณดูสบายมากเลยนะ
ไม่ตอนแรกทีมงานบอกว่าพี่วัดวันจันทร์ตื่นเช้าๆนะมาที่ออฟฟิศจะไปบางแสน
ครับผม
โอ้ผมเต็มที่เลย
ผิดกองบางแสนช่วงเย็นนะพี่ ดูเป็นคน street นะฮะ
นี่คือแนวสติของจริงฮะผมบอกเลย
พี่มากับเจคอบคุณสองคนชอบเต้นไหม
ชอบดู
ชอบดูกันเต้น
คนอื่นเต้น แต่ถ้าเรื่องเต้นอ่ะที่จริงอ่ะคีรอสเนี่ย ตั้งแต่ search ใน YouTube เลยคีรอสเต้น
เฮ้ยเดี๋ยวไปชี้นำกันดิ
เอ้าคีรอ
พอแล้วคิวคุณไม่ได้คิวคุณไม่
สเพราะเต้นอ่ะโอ้โห
วันนี้อย่างที่บอกครับว่าโหมดแรกของเราเนี่ยคือโหมดกิจกรรมที่มีชื่อว่า emote ก็คือการที่พาน้องๆสาวสวยของเราเนี่ยมาเต้นในเกม PUBG
ถูกต้องแล้ว
ซึ่งมันจะมีหลายๆท่ามากๆนะครับซึ่งเราคัดออกมา 5 ท่าด้วยกัน
ครับ
ซึ่งเราใช้กรรมการพิเศษของเราเนี่ยเป็นคนเลือก
งั้นแขกรับเชิญจะไม่ขุ่นข้องหมองใจผมใช่ไหม
ไม่รู้กูไม่รู้เลยงั้นนะไม่ได้เป็นคนเลือก
ก็เลือก
คุณเป็นคนเลือก
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณเป็นคนเลือกเลยคุณจะเอาท่าไหน
เออ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าท่านั้นคือท่าอะไรเพื่อให้น้องเขาเต้นกัน
เออ
คุณก่อนเลยคุณบาส
อ๋อ ผมเลือกท่าหนึ่งครับ
ท่าหนึ่งเหรอฮะ
ครับผม
แหมเหมือนไม่ได้ดูมาก่อน คุณเลือกท่าไหน
ผมเลือก
มึงอยู่ใช่ไหม มึงอยู่นะ
ผมเลือกผมห้าเลยผมห้าเลยห้าเลย
เลือก 5อัน 1กับ5นะเพราะว่าเดี๋ยวไปดูท่าหนึ่งก่อน
ห้าเลย
อุ้ยน่ารัก
ท่าหนึ่งนะฮะทุกคนต้องเต้นแบบนี้
ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย
แต่ว่ามันเป็นเต้นในสไตล์ของเราเองนะยังไงก็ได้ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะครับ
เออ
ประมาณนั้นนี่คือท่าที่หนึ่ง ออกแนวน่ารักน่ารักแบ๊วๆ
115จะประมาณแบบว่า
ผิดหวังไหม ผิดหวังไหม
ผมเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนไม่ได้แล้วเนี่ยคือท่าหนึ่งเพราะเนี่ยเราไปดูน้องๆสาวสวยทั้ง4คนเต้นกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ
โหจะได้ฝึกไหมเนี่ย
ไป
จบไปแล้วครับสำหรับ emote ท่าแรกครับก็ต้องบอกว่าเป็นท่าของทางพี่บาสเลือกมาคือท่าที่
ใช่
ครับ
1น่ารักคิ้วๆฮะ
เออ
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็ดีครับ
จ้ะ
จังหวะ
ก็ดีครับ
จังหวะหมุนตัวนี่มีเลทตลอดเลยนะ
พี่เล
เช็คไงเช็คว่าตรงหรือเปล่า
แต่น้องฟ้าฟ้าเนี่ยหลังกล้องบอกว่าเต้นไม่เป็นนะฮะท่านผู้ชมผมบอกก่อนผมบอกเลยว่าน่ารักมาก
เออ ใส่ซะ อ่
ไม่
ส่ว
า
ได้เลย
นน้องไม้นี่รู้อยู่แล้วพี่ไอ้พูดดีกว่า
เป็นควีนฮะผมบอกเลย
อะไรนะ
เป็นควีนควีนควีน
เอาเป็นควีนนะ ดูค่อนข้าง
Dance Queen
เป็น dance queen
อ่ะมาพูดถึงกรรมการกันบ้างดีกว่าครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่ทั้งคู่
ผมให้เกียรติพี่แว่นก่อนเลยฮะตามอายุฮะ
คือ ดูเพลินจนลืมตัดสินเลย
เออ
ที่ดูมาทุกคนเต้นนะยังไม่เห็นจุดที่จะต้องติเลยครับ
โอ้
เออ
ติอย่างเดียวคือทีมงานทำคลิปมาสั้นมาก
สั้นเกินไปหรือว่า
แบบมันกำลังแบบมันกำลังแบบ crescendo ขึ้นมากำลังจะบิวบิวบิวเอาจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็อยากดูยาวๆ
คุณให้ผ่านหมดเลยไหม
โอ้โห ผมให้ผ่านหมดเลย
มีคะแนนพิเศษไหม
แต่ที่โดนใจที่สุด
เอาอ่ะ
ผมเลือก
ใคร
น้องฟ้าฟ้าครับ
นี่ เฮ้ย
มันไม่ยุติธรรม คราวนี้มึงแล้ว
คุณเจคอบฮะ
ผมให้ผ่านหมดเหมือนกัน
แต่
ถ้าโดนใจผมที่สุดแล้วก็
ยัง
ถ้าโดนใจผมที่สุดก็ผมให้น้องดีดาด้าครับ ถ้าโดนใจผมที่สุดก็ น้องดีดาด้าครับน้องดีดาด้าครับ
เอ๊ะ แม่คะแนนความพยายามมันเต็มมันเตะตา
ตามล็อกเป๊ะตามล็อกเป๊ะ
ไหนทายครับ นะฮะเอาชอบได้ดีดา
คุณวัวครับคุณวัวฮะ
ผม
ครับ
ผมให้ผ่านหมด
แต่ที่โดนใจที่สุดฮะ
น้องฟ้าครับ
นะ ของผมเนี่ยมา
อันนี้ตัดไปเลยได้ไหม
คือคนเต้นเก่งอะคือ
เสียใจอะ
คือเต้นเก่งสุด
ซ้อมหน้าจอมา
ของผมเนี่ยเป็นคะแนนพิเศษฮะ
ครับผม
บวก3ให้กับน้องไมค์ไปเลย
ไม่
แต่ทุกคนมีความพยายามครบถ้วนฮะ
ถูกต้องนี่คือท่าแรกเท่านั้นท่านผู้ชมครับนะครับไปดูท่าที่ 5 บ้างที่น้อง ปลื้มเนี่ยหรือเจคอบเป็นคนเลือกนะครับท่าที่ 5
โอ้โห
ผมเปลี่ยนเหมือนกันได้ใช่ไหม
น่ารักน่ารัก
แต่ท่านี้ในพับจีใช้กันเยอะนะ
ใช่ท่านี้
เป็นท่านิยม
ท่านิยมไม่ว่าใครจะเต้นนี่ก็ต้องขอกดจอยปาร์ตี้เข้าไปเต้นนะฮะ
ก็จะแนวน่ารักน่ารักแบ๊วๆเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูการเต้นท่าที่2กันครับ ตายฮะท่านี้ตายกันทั้งสตู ตายกันทั้งกองแน่นอน
ผมบอกเลยว่ามาดี
ถูกต้อง ปกติเต้นกันอย่างนี้ไหม ไม่หรอ
นี่น่าจะเป็นดาว TikTok
ต้องมาจาก TikTok
ใช่ไม่แต่ก็น่ารักน่ารักนะคิ้วๆแต่ละคนก็มีสไตล์การเต้นของตัวเอง
ครับ เออ
นะครับเป็นไงครับพี่บัส
ผมยังไม่ฟื้นจากเมื่อกี้เลย
ครับผม
ผมยังเบลออยู่เลย
ยัง move on ไม่ได้
move on ไม่ได้จากที่ดูเต้นทุกคนนะฮะ
เออ
เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรจะติเลยครับเพราะว่าเพลงนี้ยาวกว่าเพลงเมื่อกี้อีก
เออ
นะฮะทำให้เราได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เรียกว่าแบบ จริง
แม่กูชอบจริงดื่มด่ำกับบรรยากาศ
มันเพลินครับผมชอบดูคนเต้นนะฮะ
นะครับ ผ่านหมด
คุณให้ไปทางกัน
ผมให้ผ่านหมด
เออแต่
แต่
ไม่เหรอ
ที่ถูกใจที่สุด
ถ้าถูกใจที่สุดแน่นอน
เดี๋ยวผมไม่อะไรนะถ้าคุณให้ฟ้าอีกผมมีซัมติงนะ ฟังเรื่องใคร
ให้ฟ้าฟ้า
เออ
ฉันเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่าผมคนเดิมครับ
เอกฉันท์ อ่ะครับไปที่แขกรับเชิญของเราบ้างครับ
คุณอะ
น้าเปิ้ม
ถ้าถามผมในท่านี้นะ ไม่ต้องสืบเลยว่าผมชอบใคร
ผมว่า
ดาด้าดีดี
ให้พี่ใหม่ครับพี่ใหม่ครับ
พี่ไม้พี่ไม้
ยังเลือกผิดอีกอ่ะ เสียใจอ่ะ
พี่ไม้พี่ไม้ อันนี้ไม่ใช่คนเดิมแล้ว
น้องใหม่ก็อยู่ไหนพี่เขาชื่อ
พี่ไม้เออน้องไม้
น้องไม้ น้องไม้
พี่อูนะครับพี่อู
ผมแล้วครับ
ครับ
ผมให้ใครมาเมื่อกี้ที่เราคุยกัน
อันนี้มาจากใจพี่แล้ว
โลเล
โอเคผมชอบน้องไม้ครับ
เออ หมายถึงว่าชอบการเต้นเหรอฮะ
ชอบท่าเต้น
เอาเต้นเหรอ
ขนลุกเลย
เอาดีๆเอาดีๆส่วนผมเนี่ยยังให้ความพยายามเหมือนเดิมก็คือน้องดีดีดาด้า
ชอบท่าเต้น
คือน้องเขาจะมาแบบสไตล์ใสๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ครับหน้าคุณไม่ใส่นะ โอเคท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปนะครับก็เป็นแค่หนึ่งกิจกรรมเท่านั้นสาวสวยทั้ง4ท่านยังอยู่กับเราอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นคือเสน่ห์ปลายจวักคือการทำอาหารผมบอกเลยว่าโหดมันฮาแน่นอนและอย่าลืมดูการถ่ายทอดสด
ครับผม
นะครับสำหรับ PCS 5 APAC กันด้วยนะครับผมบอกเลยทีมแข่งของเรากำลังทำผลงานอย่างเต็มที่และช่วงเบรกกลับมาเจอสาวสวยกับเราในโหมดต่อไปกันได้นะครับสำหรับโหมดทำอาหารครับ
ครับ อืม